ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
ตอนนี้ก็ขึ้นไปข้างบนไปเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ หกโมงสิบห้านาทีพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเดินเล่นแล้วก็เราจะไปตามหาหาดไม้ขาวกัน เจอหรือเปล่าเดี๋ยวจะเข้าไปก่อนเร็ว จะถึงแล้วเหรอ
เห็นยัง
ไหนอะ
อยู่นู่นต้นสนนู่นตามพระอาทิตย์ไป
เอาเหรอ
ตามพระอาทิตย์ไป <laughs> เดินมาไกลเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ หาดสวยมาก ตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ
ยิ้มอยากเล่นไหม
<laughs> เดี๋ยวให้เล่นนะคะ
ไปเลยเลยอ่ะเดี๋ยวตอนอีกยิ้มแย้มต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ อ่าใช่ ถอดรองเท้าเลยนะคะ ไปเดี๋ยวแม่ถือให้
จะได้ไหมแม่ <laughs> หลายคนเพ้อได้เหรอ โอ้โหร้อยอย่างกับปลาเลย
เมื่อกี้หนูแย้มถือ ถือ
ถือมาพอดี
ถือที่ลูกโป่ง ก็เลยถือโอกาสเป็น ที่
ไม่พอแล้วมั้ง
แขวนกางเกงอีกฝั่งหนึ่ง
พออยู่เหรอ
อีกฝั่งหนึ่ง
โอเคนะยิ้มมาแล้วของทางน้องเขา
ยิ้ม อ่ะป้า เป็นไงบ้างคะทรายชอบ
ยิ้มเร็ว <laughs> ทรายเยอะไหม มีเปลือกหอยนิดหน่อยค่ะ ยิ้มไปเลยลูก
สวยมาก เฮ้ยหนูเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เมื่อกี้คิดว่ามาไม่ทันทันอยู่เร็วยิ้มมาเร็ว
ทัน ไปวิ่งตามแม่เลย
เร็วเร็วลงชายหาดเลยเร็ว ยิ้มมาเร็ว
เห็นทรายใช่ไหม วิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยลูกไปหาแม่เลยค่ะ ยิ้มวิ่งไปสิดูทะเลเร็ววิ่งไป มาตามเข้าไป ตำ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  นี่ทรายละเอียดเลย
ยิ้มไม่ต้องกลัวค่ะลูก มันเป็นทรายเฉยๆค่ะลูกไป ไม่ต้องกลัวลูกเป็นทราย
มันเป็นทรายไง กลัวอะไรหนูยิ้มมาสิหูกว้างขวางมาก ยิ้ม มาเร็ว วิ่งมาเร็ว เย้
เร็วเร็วเร็วตรงนี้ยิ้มยิ้มยิ้ม
ดูสิดูสิดูดูดูน้ำเป็นน้ำตื้นนี่เห็นไหม
เอาลองถ่ายเลย เดี๋ยวเตรียมตัวนะหนูยิ้มมาเร็วเร็วเร็ว มาเหยียบแล้วหนูยิ้มแย้มมาเหยียบแล้ว
อ๋อ
เย้ มาเหยียบแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเหยียบนะเหยียบนะ พึ่งนะเหยียบนะ มาแล้ว
เห็นไหมมาอีกละมาอีกละ
ห้ามลงไปใช่ไหม
ถ้าไม่ลงไม่ลงไปลึก
อุ้ยเป็นรอยเท้าของเราเลยนะใช่ไหม เป็นรอยเท้าของเราเลยใช่ไหม วิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเหยียบแล้วหนูยิ้มมาเหยียบมาเหยียบแล้ว จ้ำ เอาเหยียบเหยียบมาแล้วเหยียบเหยียบเหยียบ
เลย
มาวิ่งตามพ่อมาเร็ว เร็ว ว้า
วิ่ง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  ไปเลยไปเลยเข้าไปเข้าไปสนุก
วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดจำจับ
โอ้
วิ่งมายิ้มวิ่งมา
แย้มมาหาพ่อเร็ว
เอาขึ้นข้างบนไหม อ่ะ
ยิ้มแย้มยิ้มหวานนะ
นะเอาเท้าเห็นพระอาทิตย์ด้วยนะ พระอาทิตย์ด้วย
อ่ะ
คนนี้เย
ห้นึ่งสอง
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วย นะ